BMW F850 GSA นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Exclusive Style ด้วยนะ รถปี 2021 นะครับ วิ่งน้อย 7,300 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครกำลังเล็งๆตัว 850 GSA อยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ รถสภาพเนียนมากๆนะครับ คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ยางกันเลยนะ ดูความเนียนด้วยนะครับ Metzeler Karoo Street นะ วิ่งน้อยดอกเหลือๆนะครับ ตัวนี้ไม่มียางในนะครับ ใช้งานไม่ต้องห่วงยางในเลยนะ นี่ครับสวิงอาร์มสวยๆ ปี๊บมีมา 2 ใบนะครับ GS ADV พร้อม rack ตรงรุ่นนะ สภาพตัวรถเนียนตามากๆนะครับ โช้คหลังไฟฟ้านะ มี sub tank นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเนียนๆนะน็อตไม่เคยขยับนะครับ แคชบาร์เต็มบนล่าง GS ADV นะ สปอตไลท์มีมา 2 คู่นะครับของ Loboo นะ คู่บนเป็นคิรินนะครับ ไล่มาดูความสะอาดตัวรถเลยนี่ดูหม้อน้ำนะครับ สภาพเนียนๆ คอท่อสวยๆนะ เครื่องยนต์นะครับ perfect นะคันนี้ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะครับ เป็นดิสคู่ด้วย โช้คหน้าเป็น upside down นะครับ ไล่ขึ้นมาที่ด้านบน การ์ดแฮนด์มีมาเรียบร้อยนะ ชิวหน้านะครับ สภาพดีใส ๆ เลย ไฟเป็น LED รอบคันนะครับ มีการ์ดไฟหน้าของ Touratech มาให้เรียบร้อยนะ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เนียนตาทุกจุดนะ สวยงาม แล้วก็มีตัวลำเลียงอากาศด้านข้าง fairing ด้วยนะครับ ลำเลียงอากาศได้ดีมากนะ ตัวนี้มีquickshift มาให้แล้วนะครับ ขาตั้งคู่ก็มีมาให้นะ ตัวรถเนียนๆเลยคันนี้ โซ่สเตอร์พร้อมใช้นะครับ ไฟท้ายเป็น LED ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะ rack หลังนะครับ เบาะสวยๆนะ นี่ครับ สีนี้หายากนะ แล้วตัวจริงสีเทานี่สวยมากๆนะครับ ไม่ค่อยมีนะ มีที่ชาร์จ wireless ของ Fox Wolf นะครับ แล้วก็เลขไมล์วิ่งน้อย 7,318 กิโลนะครับ รถปี 21 วิ่ง 7,000 เป็น touring ด้วย สภาพนี้อย่าพลาดครับ ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ เสียงนุ่มๆ แน่น ๆ นะ ตัวรถพร้อมออกทริปเลยนะครับ เราตั้งไว้ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ป้ายแดงเนี่ย 675,000 ยังไม่รวมของแต่งนะ ใครกำลังมองหารถท่องเที่ยวออกทริปหน้าหนาวอยู่นะครับ ใกล้หมดฝนแล้วนะ ให้รีบมานะครับ สภาพนี้คุ้มๆเลย ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ